ช่วงนี้มาดู Safe Road ร่วมใจลดอุบัติเหตุเป็นศูนย์นะคะ เรารณรงค์กันอย่างต่อเนื่องกันมาหลายวันแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุขึ้นมาแล้วจริงๆทำยังไงให้บาดเจ็บน้อยที่สุดเลยนะคะสาเหตุหนึ่งค่ะที่เกิดอุบัติเหตุในประเทศไทยของเราเนี่ยสาเหตุเรื่องของความเร็วนี่มาเป็นอันดับหนึ่งเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
รถพอขับเร็วปุ๊บเนี่ย บังคับไม่ได้ขึ้นมาปุ๊บก็สามารถที่จะทำให้อันตรายถึงชีวิตหรือไม่ก็บาดเจ็บสาหัสได้นะคะ
อืม ใช่ค่ะซึ่งก็มีกลุ่มเสี่ยงนะคะที่มีโอกาสจะได้รับอันตรายจากการขับรถเร็วเนี่ยค่ะหลายกลุ่มด้วยกันนะคะแต่ว่าเขาวิเคราะห์มาแล้วกลุ่มที่ได้รับความเสี่ยงมากที่สุดเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นยานพาหนะขนาดเล็กอย่างเช่นอาจจะเป็นรถจักรยานหรือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์รวมไปถึงบรรดาคนเดินเท้าด้วยนะคะที่อันตรายมากๆเลยค่ะเราติดตามทั้งหมดนี้จากคุณกรุณาบัวคำศรีกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
อย่างที่ระบุไว้ในช่วงต้นนะคะว่ากลุ่มคนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายจากการใช้ความเร็วบนท้องถนนมากที่สุดจะเป็นกลุ่มคนเดินเท้าแล้วก็กลุ่มคนที่ใช้รถขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นรถสามล้อรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยานยนต์ซึ่งทางองค์การอนามัยโลกซึ่งเป็นหน่วยงานขององค์การสหประชาชาติก็เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็มีการบรรจุไว้ในแผนหลักด้วยนะคะโดยในการประกาศทศวรรษแห่งความปลอดภัยบนท้องถนนก็คือระหว่างปี 2554 ถึงปี 2564 ทางองค์การอนามัยโลกนะคะได้กำหนดนโยบาย 5 เสาหลักที่จะครอบคลุมทั้งเรื่องการจัดการความปลอดภัยยานพาหนะแล้วก็ขนส่งนะคะรวมถึงผู้ใช้ถนนการช่วยเหลือหลังเกิดเหตุแล้วก็ความปลอดภัยของคนเดินเท้าคนขับขี่จักรยานถูกบรรจุในเสาหลักที่ 4 จากนโยบาย 5 เสาหลักขององค์การสหประชาชาตินะคะประเทศไทยเราไปดูนิดหนึ่งนะคะมีสถิติของการบาดเจ็บของคนที่เดินเท้าแล้วก็คนใช้ยานพาหนะขนาดเล็กมากน้อยขนาดไหนนะคะปรากฏว่าสูงขึ้นทุกปีนะคะเนื่องจากการถูกเฉี่ยวชนนะคะโดยเฉพาะคนที่เดินเท้าโดยพบนะคะว่าอุบัติเหตุของความเร็วบนท้องถนนส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นกับยานพาหนะขนาดเล็กมากกว่ายานพาหนะขนาดใหญ่อย่างรถโดยสารหรือว่ารถบรรทุกค่ะ ถ้าเราไปดูอุบัติเหตุสถิติความเร็วบนท้องถนนนะคะพบค่ะว่ายานพาหนะขนาดเล็กอย่างรถสามล้อนั้นเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการประสบอุบัติเหตุมากที่สุดถึง89%นะคะตามมาด้วยคนเดินเท้าซึ่งอยู่ที่88.5% ส่วนรถยนต์นั่งอยู่ที่ 87% นะคะรถจักรยานยนต์และรถจักรยานมีสัดส่วนอุบัติเหตุที่ใกล้เคียงกันก็คืออยู่ที่ประมาณ 5.3% ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงมากเลยนะคะสำหรับคนใช้จักรยานแล้วก็ในร้อยนั้นเกิด 85 เหตุด้วยกันในต่างประเทศนะคะพบว่าการใช้จักรยานรวมถึงการเดินเท้าเป็นที่นิยมมากนะคะเนื่องจากรัฐบาลของนโยบายรวมถึงสภาพของถนนมีความเอื้อต่อการที่ประชาชนจะใช้รถจักรยานยนต์กันนะคะในบ้านเรานั้นมีการใช้รถจักรยานมากขึ้นทุกปีถ้าเกิดเราเดินทางตามท้องถนนเราจะเห็นนะคะว่าสถิติหรือว่าจำนวนของคนใช้จักรยานนั้นเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าคนที่ใช้ก็ยังมีความกังวลแล้วก็ความเสี่ยงต่อความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
แอนิเมชันจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสองสามีภรรยาชาวอังกฤษ ซึ่งปั่นจักรยานเที่ยวรอบโลกมากว่า 23 ประเทศ แต่ต้องมาจบชีวิตที่ประเทศไทย จากอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชน ขณะปั่นรถจักรยานบนถนน 304 พนมสารคามกบินบุรี จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สะท้อนความไม่ปลอดภัยของผู้ใช้ถนน โดยเฉพาะในกลุ่มนักปั่นจักรยาน เช่นเดียวกับเส้นทางจักรยานในกรุงเทพมหานคร ซึ่งมี 31 เส้นทาง แต่กลับไม่สามารถใช้งานได้จริง เพราะมักถูกรถยนต์จอดกีดขวางหรือรถจักรยานยนต์ขึ้นไปขับขี่สวนเลน นักปั่นจึงต้องเสี่ยงลงมาบนถนนใหญ่ นักปั่นจักรยานกลุ่มนี้แก้ปัญหาโดยใช้วิธีรวมตัวกันบริเวณถนนเกษตรนวมินทร์และดูแลความปลอดภัยในกลุ่มกันเองระหว่างขับขี่
ถนนทุกเส้นมันก็ใช้ถนนร่วมกันอยู่แล้วก็ อย่างน้อยก็มีน้ำใจร่วมกันในการใช้ถนน ไม่ปาดไม่แซงไม่ย้อนศรแค่นั้นก็พอ
ปัจจุบันมีผู้นิยมขับขี่จักรยานเพิ่มขึ้น หากผู้ใช้รถใช้ถนนปฏิบัติตามกฎหมาย มีวินัยและน้ำใจ เคารพสิทธิของผู้ร่วมทาง ก็จะช่วยลดความเสี่ยงให้ทุกชีวิตมีความปลอดภัยมากขึ้น สมกฤต เปรมสุขสวัสดิ์ถ่ายภาพ พิจิตราทองเดช รายงาน
เราปิดท้ายกันด้วยเรื่องของตัวเลขอุบัติเหตุในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะตัวเลขที่เห็นขณะนี้นะคะมาจากศูนย์รับแจ้งเหตุบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดแล้วก็เครือข่ายรับแจ้งนะคะใน ช่วงอุบัติเหตุในรอบ 12 ชั่วโมงนะคะตอนนี้มีจำนวนผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมด 37 รายด้วยกันนะคะขณะที่จำนวนผู้บาดเจ็บอยู่ที่ประมาณ 2,148 รายนะคะซึ่งวันนี้ตามรายงานบอกนะคะบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ๆเกิดขึ้นแต่ว่าก็มีผู้เสียชีวิตมากทีเดียวนะคะถึง 37 รายด้วยกันและแน่นอนตัวเลขที่เรานำมาให้ดูกันทุกวันจุดประสงค์ขอย้ำอีกครั้งนะคะก็คือเพื่อที่จะสร้างแรงตระหนักแล้วก็กระตุ้นให้ทุกคนร่วมกันใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังเพื่อที่จะให้ตัวเลขนี้น้อยลงมาที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะดูจากตัวเลขเทียบกับหลาย ๆ วันที่ผ่านมาวันนี้สูงที่สุดเลยนะคะใช่
วันนี้สูงมากค่ะเมื่อวานอยู่
ใช่ค่ะ
สูงมาก
ที่ตัวเลข
วันจันทร์5
10
เดียวนะคะใช่ค่ะ
คนเองนะคะเสียชีวิต
ค่ะ
วันนี้วันอังคารเพิ่มมา37พรุ่งนี้วันหยุดด้วยยังไงต้องขับรถระวังกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ